ห้า ความลับที่มาช่วยในการ เลือกวิธีการกำจัดวัชพืชค่ะ ในการกำจัดวัชพืช การใช้สารฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ก็กลัวอันตราย กลัวสิ้นเปลืองเงินทอง หรือบางคนจะใช้วิธีการตัด จะใช้ได้ไหม เดี๋ยวตามครูพิสมัยนะคะ ครูพิสมัยมีวิธีการที่จะมาแนะนำว่าเราจะใช้วิธีไหนที่จะช่วยทำให้กำจัดวัชพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วัชพืชในสวนยางค่ะ เป็นปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนยางมากๆค่ะ โดยเฉพาะ ลำบากการเข้าปฏิบัติงานถ้าหญ้าเยอะ การเข้าไปดูสวนยางก็ยาก อันที่สองก็คือมีผลกระทบโดยตรงกับต้นยาง ถ้าเป็นยางเล็กนะคะ มีผลกระทบโดยตรงเลยทำให้ต้นยางชะงักการเจริญเติบโต ต้นแคกแกร่นนะคะ เพราะว่าหญ้าจะไป คุมต้นยาง ไปแข่งแย่งทั้งน้ำ ทั้งอาหาร แล้วก็แสงแดดด้วย ทำให้ต้นยางแคกแกร่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการที่กำจัดหญ้าออกแล้ว ก็จะช่วยให้ต้นยางเขาเจริญเติบโตดี วิธีการกำจัดวัชพืชมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้สารฉีดฆ่าหญ้า วิธีการไถวิธีการตัด แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสีย อย่างเช่นการไถพรวนในระหว่างแถวยางเพื่อกำจัดวัชพืช การไถพรวนจะใช้ได้ตอนที่ต้นยางอายุ น้อยกว่า สาม ปีค่ะ ถ้าอายุ สาม ปีขึ้นไป รากเขาแผ่กระจายเข้ามาในระหว่างแถวยาง มีโอกาสที่จะตัดราก และทำให้ต้นยางใช้การเจริญเติบโต มีบางที่นะคะ ที่ต้นยางเปิดกลีบแล้ว เขายังไปไถพรวนอยู่ เท่ากับไปตัดรากยาง ทำให้ต้นยางใช้การเจริญเติบโตผลิตน้ำยางลดลง ใช้เวลานาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ นี่ค่ะ เป็นผลกระทบโดยตรงในการที่เราไปไถนะ เพราะฉะนั้นในสวนยางใหญ่ห้ามไถนะคะ และทีนี้วิธีการตัดดีไหม วิธีการตัดดี เพราะว่าถ้าเดี๋ยวนี้มีรถไถติดเครื่องตัดนะคะ ทำให้ทำงานได้เร็วสะดวกรวดเร็วนะคะ ลด เวลาในการที่ทำงานได้ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่ฝนตกหนัก ส่วนมากก็จะใช้เครื่องเหวี่ยงค่ะ ที่จะมาตัดหญ้าค่ะ การใช้สารกำจัดวัชพืช มีข้อดีข้อเสียที่จะใช้ถ้าเราใช้ได้ถูกต้องโดยที่สารกำจัดวัชพืชที่แนะนำตอนนี้ก็คือสารประเภทดูดซึม พวกไกลโฟเซต พวกการที่ใช้สารจะต้องดูที่ว่ามีฉลากรับรองจากกรมวิชาการเกษตรหรือเปล่า ถ้าได้ผ่านการรับรองแล้ว ก็แสดงว่าสารตัวนั้นเป็นสารที่มีประสิทธิภาพ และเขาก็จะมีฉลากค่ะ จะบอกไว้ว่าใช้อัตราเท่าไหร่ ถ้าโดยทั่วไปก็คือใช้หนึ่งส่วนต่อหนึ่งร้อยค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าน้ำหนึ่งร้อยลิตร ใช้ไกลโฟเซตหนึ่งลิตรค่ะ หรือว่าดูที่ฉลากได้ค่ะส่วนการจะเลือกใช้แบบไหน อันแรกก็คือดูความหนาแน่นของวัชพืชค่ะ วัชพืชหนาแน่นหรือเปล่า ปกติเราจะให้สวนเราโล่งเตียนนะคะ เราจะให้มีวัชพืชขึ้นอยู่เพื่อ ที่จะปกคลุมให้น้ำระเหยออกไปมาก อย่างน้อยเราก็รักษาความชื้นในดินได้ ดังนั้นเราปล่อยให้วัชพืชสูงประมาณสักหัวเข่าก็ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าสูงกว่านั้นจะต้องกำจัดนะคะ และก็ต้องไม่หนาแน่นมากเกินไปค่ะ โดยเฉพาะเข้ามาในแถวยางห่างด้านละหนึ่งเมตร ควรจะควบคุมวัชพืชไม่ให้ มีผลกระทบในการแข่งแย่งกับต้นยางได้ค่ะ อันที่สองก็คือขนาดพื้นที่ให้ดูว่าขนาดพื้นที่เราใหญ่หรือเปล่า ถ้าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เราก็ใช้รถตัดเข้ามาตัดได้เลย อันนี้ก็ช่วยทำงานได้ง่ายและรวดเร็วพื้นที่ได้มากนะคะ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดด้วยนะคะ ส่วนการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชเราก็สามารถที่จะมาใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดแรงงานได้นะคะ ความลับที่สามค่าใช้จ่ายค่ะ ดูว่าค่าใช้จ่ายแบบไหนแพงกว่ากัน เพื่อลองเปรียบเทียบดูซิว่าถ้าจ้างรถมาตัดในขณะที่เราใช้สารกำจัดวัชพืช และที่สี่ก็คือผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และหลายคนก็กลัวค่ะว่าการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช จะทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในบางพื้นที่ไม่ให้ใช้เลยนะคะ เพราะกลัวมาก อันนี้ค่ะ ถ้าใช้สารกำจัดวัชพืชอย่างถูกต้องก็ใช้อย่างถูกวิธี แต่งตัวให้มิดชิด แล้วก็ไปใช้ในช่วงที่ลมไม่แรง หญ้าไม่สูงเกินไป อันนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายกับคนนะคะ ส่วนการที่ ใช้วิธีการตัดอันนี้ก็เป็นส่วนดีก็คือตัดแล้วเศษซากวัชพืชเอาหญ้ามากองรวมกัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปก็จะเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็สุดท้ายก็คือดูว่ามีฝนตกหรือเปล่า การใช้สารขีดยาฆ่าหญ้า ถ้าใช้ต้องมีช่วงปลอดฝนอย่างน้อยสามชั่วโมงค่ะ ถึงจะได้มีประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืชได้ ส่วนการใช้รถมาตัดทำงานได้ไว แต่ว่าถ้าเป็นสภาพที่ฝนตกติดต่อมาหลายวัน ดินนิ่มก็ไม่สามารถลงไปตัดได้นะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียกัน เพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชอย่างดีที่สุดก็คือผสมผสานนะคะ จะต้องผสมผสานนะคะ ไม่ควรใช้แบบใดแบบหนึ่งค่ะ ใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูได้ง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ แต่จะนำเอาความรู้จากประสบการณ์การทำงาน และก็การทำสวนยางเอง มาช่วยเพื่อนๆ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าลิงก์ไปกดนะคะว่าสนใจ หรือว่าที่กล่องข้อความบอกว่าสนใจ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง ไปลองผิดลองถูกทำไมคะ มาเรียนรู้กับโค้ชกับครูที่เขารู้จริง และเราก็สามารถที่จะก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ค่ะ